ขอ ถวายความเคารพพระครูสังฆพิชัยด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะตำบลต้าวังตาลเจ้าอาวาสวัดเจดีย์เวียงเวียงกุมกามด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง ขอเจริญพรมาอย่างคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายผู้มีใจเป็นบุญกุศลทุกคนทุกท่านวันนี้ อาตมาภาพได้รับอาราธนานิมนต์จากเจ้าภาพได้มาเทศนาธรรมในค่ำคืนนี้ เป็นก่อนที่อาตมาภาพนั้นจะได้เทศนาธรรมพื้นเมืองเหนือก่อนอื่นนั้นก็ขอแสดงความเสียอกเสียใจ กับท่านเจ้าภาพที่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่ฮักไป การที่อาตมาภาพนั้นได้มาเทศนาธรรมในค่ำคืนนี้เป็นการพรรณนาสัจธรรมคำสอน ขององค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการฉลองศรัทธาคือความเชื่อปสาทะคือความเลื่อมใส พร้อมทั้งยังเป็นการสร้างสมบารมีธรรมให้เกิดมีขึ้นแก่บรรดาศรัทธาท่านทั้งหลายตามสมควรแก่กาลเวลา สืบเนื่องจากค่ำคืนนี้นั้นเป็นคืนที่สองของการบำเพ็ญกองกาลกุศล ที่เฮาท่านทั้งหลายนั้นจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาอย่างคุณแม่พานีผิวดำและปรากฏนามท่านเจ้าภาพในค่ำคืนนี้อันมีคุณโยมยุพิน นามวัน ที่ได้เป็นเจ้าภาพพร้อมกับสมณศรัทธามูลศรัทธาผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่าน ศรัทธาท่านทั้งหลายสมัยคุณแม่มีชีวิตอยู่นั้นก็ได้ทำคุณประโยชน์หลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นการบ้านการจองบ่ว่าจะเป็นงานวัดงานวาได้ทำกับข้าวกับปลาก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลที่คุณแม่ได้ทำลูกตุ๊ลูกเนนพระทั้งหลายไปบิณฑบาตโยมแม่ก็ได้ใส่บาตรให้ พระภิกษุที่ได้บิณฑบาตตอนเช้าทุกวัน แต่ความตายนั้นศรัทธาท่านทั้งหลายไม่มีใครหลีกเว้นไปได้ บอกว่าอาตมาภาพตุปีตุน้องศรัทธาท่านทั้งหลาย มันเป็นสัจธรรมเป็นความจริงของชีวิต ที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะหนีบ่พ้นทุกสิ่งทุกอย่างศรัทธาท่านทั้งหลายมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่และก็ดับไปสิ่งที่เราทำได้ก็คือการสร้างคุณงามความดีที่ศรัทธาท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญสร้างกุศลกัน ศรัทธาต้านตังหลาย ชีวิตคนเฮานั้นเมื่อเกิดมาแล้วก็มีความต๋ายอยู่ทุกขณะ บ่ว่าตั้งแต่เกิดมา เฮาต๋ายจากวัยหนุ่มวัยน้อยเป๋นละอ่อนทารก ต๋ายจากละอ่อนทารกมาเป๋นวัยหนุ่ม ต๋ายจากวัยหนุ่มมาเป๋นวัยกลางคน ต๋ายจากวัยกลางคนมาเป๋นวัยชรา ต๋ายจากวัยชราแล้ว จากบุญไปสู่บุญ อันนี้ก็เป๋นวัฏจักรของชีวิตคนเฮา ตี้หันต๋ามความเป๋นจริง เฮาจะบ่หนุ่มมาตลอด เฮาก็ต้องมีความแก่ความเฒ่าไปเป๋นต๋ามลำดับของเฮา ชีวิตคนเฮานั้น จากเฮาเป๋นละอ่อนมา เฮาก็มีหน้าตี้แบบไหนอย่างใด วัยหนุ่มวัยสาวเฮามีหน้าตี้อะหยัง แล้ววัยกลางคนเฮามีหน้าตี้อะหยัง ทุกคนก็มีหน้าตี้ต่างคนต่างทำ เหมือนนักปราชญ์ผู้รู้เปิ้นกล่าวไว้ว่า หน้าตี้ของชาวประมงก็คือหาป๋า หน้าตี้ของพ่อค้าก็คือหากำไร หน้าตี้ของศิลปินก็คือสร้างศิลปะ หน้าตี้ของพระก็คือสอนมนุษย์ หน้าตี้ของจาวพุทธก็คือสร้างคุณงามความดี ตี้เฮาได้หันกั๋น อาตมาภาพก็จะยกสาระข้อคิดในค่ำคืนนี้สักเล็กสักน้อย เพื่อศรัทธาต้านตังหลายฟังว่าในสมัยอดีตกาล เปิ้นมีเตวดา ถามปัญหาพระพุทธเจ้าว่า อะหยังหนอเป๋นมิตรในก๋านเดินทาง อะหยังหนอเป๋นมิตรในเรือนตน อะหยังหนอเป๋นมิตรในคราวธุระ แล้วอะหยังหนอเป๋นมิตรในภพหน้า ศรัทธาต้านตังหลาย บางคนบางท่านก็ได้ฟังแล้ว ก๋านตี้เฮาได้มาย้ำศรัทธาต้านตังหลายฟัง ก็เป๋นก๋านวิจัยเรื่องเก่า บรรเทาข้อกังขา พัฒนาความคิดจิตของเฮานั้นจะได้แจ่มใส ฟังตี้อาตมาภาพขึ้นเบื้องต้นว่าอะหยังหนอเป๋นมิตรในก๋านเดินทาง ก็คือยานพาหนะสิ่งต่างๆ พอฮู้ข่าวว่าคุณแม่พานีได้จากเฮาไปแล้ว ต่างคนก็ต่างขับรถขับราง บางคนก็เอารถถีบมาพ่อง บางคนก็รถเครื่อง บางคนก็รถยนต์ ก็แล้วแต่สะดวกของศรัทธาต้านตังหลาย อันแรกนั้นก็คือ อะหยังหนอเป๋นมิตรในก๋านเดินทาง ก็คือรถยานพาหนะ เมื่อฮู้ข่าวว่าคุณแม่จากไปก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกั๋น แล้วอันตี้สองนั้น อะหยังหนอเป๋นมิตรในเรือนตน ก็คือโยมป้อโยมแม่ของเฮา แม่ของเฮานะ เวลาเฮาเลี้ยงเฮามา เฮามากึ๊ดเถิงกับข้าวตี้แม่เกยป้อน มากึ๊ดเถิงตี้นอนตี้แม่เกยปู มากึ๊ดเถิงตี้อยู่ตี้แม่เกยจัดหา มากึ๊ดเถิงก๋านศึกษาตี้แม่เกยส่งฮ่ำส่งเฮียน จาลวงสุดเฮามากึ๊ดถึงชีวิตตี้แม่มอบหื้อเฮามา อันนี้ก็เป๋นบทบาทของโยมป้อโยมแม่ตี้ได้เป๋นผู้มีพระคุณกับเฮา ได้เลี้ยงเฮามา คุณของป้อของแม่นั้นศรัทธาต้านตังหลาย เหมือนอาจ๋ารย์ตี้เฮาเวลาเฮาไปโฮงเฮียนก็ดี เฮามาลึกเถิงคุณของป้อของแม่ก็ต๋าม เฮามากึ๊ดเถิงเอาท้องฟ้ามาเป๋นกระดาษ เอาภูเขามาเป๋นดินสอ เอาน้ำในมหาสมุทรนั้นมาเป๋นน้ำหมึก จารึกเรื่องคุณงามความดีของป้อของแม่นั้นจะใดก็บ่หมดบ่เสี้ยง เฮาเลยมาระลึกนึกถึงคุณงามความดีตี้แม่ได้ดูแลเฮามา ศรัทธาต้านตังหลาย แล้วอันตี้สามนั้น อะหยังหนอเป๋นมิตรในข่าวธุระ ก็คือเปื้อนฝูง เปื้อนเดียวเสี่ยวฮักก็ดี บ่ว่าจะเป๋นเปื้อนตางคุณแม่พานีก็ดี ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล บ่ว่าจะเป๋นเปื้อนของลูกของหลานก็ดี ของญาติปี้น้องก็ดี ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกั๋น อันนี้ก็เป๋นเกี่ยวกับอะหยังหนอเป๋นมิตรในข่าวธุระ ก็คือเปื้อนฝูง แล้วอะหยังหนอเป๋นมิตรในภพหน้า ก็คืออะหยัง ก็คือบุญกุศลตี้ศรัทธาต้านตังหลายเนี่ย ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกั๋นมาตั้งแต่แรก บ่ว่าจะเป๋นฮู้ข่าวว่าแม่จากไปแล้ว มาจ้วยกั๋นคนละเล็กละน้อย เป๋นก๋านหื้อกำลังอกกำลังใจ๋คนตี้อยู่ตังหลัง บ่ว่าจะเป๋นลูกเป๋นหลาน เป๋นญาติปี้น้องก็ดี เฮามาหื้อกำลังอกกำลังใจ๋กั๋น แล้วเฮาสร้างบุญสร้างกุศลหื้อคุณแม่นะไปสู่ภพภูมิตี้ดี อันนี้อาตมาภาพก็ขอฝากสาระข้อคิดเล็กๆ น้อยๆ ก่อนตี้อาตมาภาพนั้นจะได้เตสน์เตสนาธรรมไปเป๋นต๋ามลำดับ และก็ขออนุโมทนาบุญแหมครั้งนึ่ง ตี้เฮาได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกั๋น เพื่อไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปหาคุณแม่พานี ผิวดำ และก็ขออนุโมทนาบุญแหมครั้งนึ่งกับคุณโยมแม่ยุพิน นามวัน อันนี้เป๋นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ พร้อมกับสมณศรัทธา มูลศรัทธา ผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่าน ลำดับต่อไป